ไม้คิมใครแพ้เลี้ยงหมูกระทะตีบอลปุ๊บปุ๊บกูมาแล้วกูไปแล้วกูยาวๆเลยกูยาวๆอุ้ย
เอ้ ยมาดิมาดิไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายได้เลยไอ้ควาย
เอ้าทำไมกูเป็นเงี้ย
ไอ้ควายไอ้ควาย
อ่าแต่ กูหมดเกินครึ่งนะ
เอาแต่มึงอาจจะไม่ได้ของดีแบบอุ้ยเฮ้ย เอ็ม แอล จี อุ้ยโอ้โหโหดจัดทุกคนแฮชแท็ก ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาทุกคนพิมพ์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู มามาเว้ยมาเว้ยอันต่อไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูอุ้ยอะไรอ่ะกูได้อะไรอ่ะเพื่อนได้
มา มามามาเว้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ย
lucky block ยักษ์ว่ะคืออะไรวะเอ้าก็ไม่มีอะไรนี่อ้าว
จะไม่มีประโยชน์ เปิดดิ <laughs>
พี่โอดูมันขำมาดิมาดิ หัวเราะทีหลังดังกว่าไอ้โง่ไอ้โง่กูได้ดาบไปแล้วกูบอกเลยกูได้ดาบไปนะกูได้ดาบแล้วกูได้ดาบแล้วเอาเอา
เอ้าไอ้เหี้ย เอ้ย
โง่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 ดีนักโง่ดีนักคนโง่เจอแบบนั้นแน่คนโง่อะเอาไอ้เหี้ยเอาเอาเออเออเออได้น้ำยาน้ำยาวิเศษน้ำยาวิเศษ
เอาเอาเอา มีแต่กูรีซื้อแหละ อุ้ยมีแต่ของมีประโยชน์อ่ะ
กูกูได้ hero potion มาเพื่อนกูได้แอปเปิลทอง
โอ้ โห
อุ้ยบอกเลย
กูมีแต่ขยะเนี่ย
ตอนนี้กูชนะใสๆอ่ะกูบอกเลยตอนนี้กูชนะใสๆเว้ยกูเปิดเสร็จแล้วเหี้ยโกคิมมันได้ดาบเหมือนกันมาคนดูหายแล้ว
โอ้ยโอ้ยเพชรเพชรเพชร ฮะ เย็ด
ศึกนี้นั่งดูเดือดวะเอาเลยไหมวัดวัดเวทกับกูเลยไหมขออนุญาตกินยา super hero potion นะครับผมมามาคิมมากูพร้อมแล้วบวกเลยเออโดนกูดิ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 
มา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  อะไรวะยาอะไรวะ
<laughs> กูชนะ